สวัสดีครับวันนี้ร้านไพวันจะมานำเสนอจักรโพ้งJUKIนะครับ ตัวนี้เป็นใส่เป็นมอเตอร์ไดเรกนะครับผม JUKI รุ่น MO6814S นะครับผม ก็คือเป็นรุ่น 6008 เรียกง่ายๆคือ 6008 แต่โมเดลมันก็คือ 6814S ตัวนี้เป็นกล่องควบคุมอยู่ด้านล่างครับ เป็นมอเตอร์ประหยัดไฟ นี่ครับ ความเร็วสูงสุดก็จะอยู่ 4,500 รอบ ก็จะมีตัวกำหนดเข็มขึ้นเข็มลง เวลาเราหยุดครับผม นะเรามาฟังเสียงนะครับผมจะ มอเตอร์พวกนี้จะนิ่มมากไม่มีเสียงเลยนะครับ หัวจักรก็จะนิ่มไปด้วยลองฟังเสียงนะครับอันนี้ผมเปิดใช้งานแล้วนะ ไม่มีเสียงเลย เวลาเหยียบก็เสียงก็นิ่ม ครับผม สามารถลูกค้าจะไปโพ้งผ้าได้หลายแบบ นี่ครับสีเข็มมันสวยงามครับผม แล้วก็ปรับทีห่างก็ปกติ รุ่นก็คือน้ำมันเติมน้ำมันฉีดหัวฉีดอยู่ข้างบน ฉีดน้ำมันขึ้นข้างบน นะครับผมแล้วก็จะไปโพ้งหนาโพ้งบางโพ้งงานอะไรโพ้งริมผ้าเช็ดหน้าโพ้งอะไรได้หมดนะครับ จากรุ่นนี้ เป็นJUKIนะครับผม ครับฟังเสียงอีกรอบนึงนะครับผม เย็บผ้าไม่มีตะโดดไม่มีสะดุด สีเข็มออกมาสวยนะครับ แล้วก็ เรามาเหยียบตะเข็บอีกทีนึงนะครับ ขึ้นตะเข็บ นี่ครับไม่มีกระโดดไม่มีขาดนะครับ วิ่งตะเข็บ วิ่งดีมากนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อที่ร้านไพวันเลยนะครับผม